รกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเค ตอนนี้อยู่เกม CarX Drift นะครับผมเข้ามาที่เกมเพลงมันดังจังวะเนี่ย ปกติผมไม่ได้เปิดเพลงเล่นนะเนี่ยมาอยู่ดีเพลงมาวะ ไปเสียงเพลงไปนะครับ เออ โอเค อาจจะมีกระตุกเล็กน้อยนะ เพราะตอนที่ผมกำลังเล่นเกมอยู่ <laughs> โอเค ตอนนี้เป็นเมนูเหมือนเดิมนะครับผม สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เราจะมาดูกันว่ารถที่เราซื้อไว้จะหายหรือเปล่านะ เปิดไปเลยนะครับ ทุกอย่าง ก็เหมือนเดิมนะ เล่นออนไลน์ได้เล่นทุกอย่างได้หมด อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะ ว่า คอมผมก็เปิดไว้นานมากมันร้อน โอเค ดูไปพาหนะกันคือที่เราเล่นเกมอะไรวะ ดูก่อนว่าเราเรารถที่เราแต่งไว้หรือเปล่านะผมดู ให้ดูเลย ข้างในผมแต่งไว้ คันส้มนี่ปะ คันไหนวะ คันเหลืองเหรอ ด้วยแลมโบวะ มันจะมีคันหนึ่งอะที่ผมแต่งไว้อะ ลืมไปแล้วว่าคันไหน เดี๋ยว ใช่นี่ป่าวะเฮ้ยนี่สวยจังอะรถเดี๋ยวเชี่ยงเท่เอาไปเลย โอ้โหรถใหม่เหรอเดี๋ยวเราจะแต่งไว้นะครับเดี๋ยวว่าดูแล้วว่าคลิปหน้ารถมันจะหายหรือเปล่า แต่ที่เล่นมาปกติก็ไม่เคยหายนะ โอเคเดี๋ยวเราแต่งกันดูสิมันจะมีมันจะมีให้แต่งควันด้วยนี่ควันเราจะเอาควันแดงนะครับ โอ้โหรถใหม่เท่รถใหม่ ควันแดงจัดไปครับผมเราจะไปเล่นออนไลน์กันนะเราแต่งก่อน เดี๋ยวนะตอนนี้มันมีสปอยเลอร์ไหมใส่สปอยเลอร์หน่อยดิ สปอยเลอร์ต้องไปใส่เอ่อ เออเดี๋ยวนะ ไฟตรงไหนวะไฟท้าย เดี๋ยวเรากลับก่อนกลับก่อน เราใส่สปอยเลอร์หน่อยดิเอ่อปรับจูน แต่งหน่อย ยังไม่แต่งนะครับคันนี้ ก็จัดมาเลยครับแสนชิวๆ มันเพียอยู่แล้วไอ้น้องเครื่องยนต์เอาแบบดีสุดอันนี้ โอเคเยี่ยม แล้วก็มี ตัวถัง เราจะเอานี่ออกนะใส่เป็นกระจกแทนนะครับสำหรับ ใส่สปอยเลอร์ก่อน เฮ้ยไปคันนี้โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้เลย นี่ สวยโอ้โห โอ้ยมีอีกนี่ มีใหญ่กว่านี้ไหมวันนี้อันนี้สวยอันนี้ใหญ่ผมชอบแบบใหญ่ๆนะสปอยเลอร์ เอออันนี้เลย สวยงามครับผม let's go แล้วก็มีอะไรอีกอะ ปรับจูนปรับไปแล้ว มันจะแต่งสีไฟใต้ล้อแต่งยังไงวะ อันนี้ไม่มีไฟใต้ล้อให้แต่งหรอจุดหลังสีล้อหน้าโครง คาร์บอลิก คาร์บอลิกนี่คืออะไร ไฟหน้า มันไม่เห็นมีให้แต่ง โอ้ช่างมันแล้วกันโอเคเราไปเล่นกันดีกว่าครับคันนี้จริงก็ไม่หายนะเพราะเนี่ยคนผมก็ซื้อไว้นะครับเนี่ยตัว skin skin ของคนขับผมก็ซื้อไว้นะก็ไม่หายนะ เดี๋ยวใส่ไปสิ ครับโอเค โอ้เท่จัดเลยอะ ความสูง มุม มุมมอง เชี่ยเนี่ย ต้องเป็นอย่างนี้ดีวะ อย่างที่โอ้ นี่ไงโอ้โหเท่จัดนะครับรถเรา มาเดี๋ยวเราเปิดเมนูไว้หน่อย ครับไม่เมนูก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากลองเล่น มาเดี๋ยวเราลองเล่นออนไลน์กันนะถ้าว่าถ้าเล่นออนไลน์แนะนำให้ปิดไอ้ นี่ไว้นะปิดพวก mod ปิดเปิดไว้ได้เปิด player ที่ว่าเปิดได้นี่อันนี้อันนี้อันนี้ปิด บางอย่างแนะนำให้ปิดนะเพราะว่ามันจะ มันจะโดนแบนนะครับไม่ใช่โดนแบนหรอกมันจะมันจะเด้งอ่ะเออถ้าเราไม่ปิดอ่ะมันจะเด้งนะครับมันจะมันจะหลุดออกเกมเลยนะให้เปิดไว้ประมาณนี้พอนะ เดี๋ยวเลเวลนี้ผมต้องเอาออกดีกว่า โอเค ไปเดี๋ยวเราเล่นกันดีกว่านะครับผม โหมดออนไลน์ นี่ออนไลน์นะครับ ห้องออนไลน์ let's go เล่นได้ชิวๆนะครับไม่ต้องห่วง เราปิด mod นะครับปิด mod ด้วยนะจะเข้าอ่ะ เพราะมันจะเด้งนะครับเกมมันจะเด้ง มา นี่มาแล้วฮะ นี่ไหมดูใน map จะมีจุด ที่อยู่คือคนนะครับ มีคนใน map อยู่นะครับ อาจจะกระตุกหน่อยนะ <laughs> ว่า คอมผมมันไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้ก็เราเปิดเกมอยู่ด้วยนะครับอาจจะกระตุกนะครับแต่ว่าเล่นได้จริงนะ ให้ดู อ๋อตอนนี้มีคนอยู่ใน map กี่คนไม่ได้ดูยังไงวะ เก็บ ดี พี มันจะมีแบบโหมดให้เล่นนะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย เขาเข้าเล่นหน่อยโอ้โห ก็ประมาณนี้นะสวัสดีออนไลน์ในมีคนเดี๋ยวให้ดูนี่ไงคนมาละโอ้ดีครับ โอเคมาเล่นด้วยกันนะเกมนี้ใครอยากลองเล่นนะผม ก็ ไปลองได้นะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย